สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แม่วา ได้พาเด็กๆมา กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่แม่วาลงขอความช่วยเหลือ เนื่องด้วยอาหารแล้วก็ทรายแมวที่บ้านแม่วานะคะ ในเดือนนี้ได้หมดลงแล้ว แม่วาได้ ลงขอความช่วยเหลือ ได้มีท่าน FC หลายๆท่านได้เมตตานะคะ ช่วยสมทบ คนละเล็กคนละน้อย เพื่อไปซื้ออาหารให้กับเด็กๆ แล้วก็พร้อมด้วยทรายแมวนะคะ แม่วาต้องขอ กราบขอบพระคุณ คุณแม่เกียง ท่านได้ช่วยซื้ออาหารเปียก แล้วก็ ทรายแมว 30 ลิตรให้กับ เด็กๆนะคะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่หมู ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านได้เมตตาซื้ออาหาร ให้กับเด็กๆนะคะ1กระสอบ แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ท่านได้ช่วย สมทบซื้อทรายอีก30 ลิตรนะคะ แม่วาและเด็กๆต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่าน มากๆนะคะ ที่ได้เมตตา เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ทางด้านแม่วานะคะ ลำพัง ก็คงไม่มีกำลังที่จะ ซื้อของเหล่านี้ให้กับเด็กๆนะคะ ก็ ต้องขอความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจดีในแต่ละเดือน ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ ไม่นิ่งดูดายนะคะ ท่านก็เมตตา คนละเล็กคนละน้อยช่วยกันสมทบให้กับเด็กๆที่บ้านแม่มีบุญลูกแม่วาเสมอมา เด็กๆได้มีอาหารกินอิ่มท้อง มีทรายแมวใช้ ก็ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ทุกๆท่านได้เอ็นดูเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา ท่านใดนะคะ ที่เมตตาประสงค์จะ อุปการะสนับสนุนอาหารให้กับเด็กๆ แล้วก็สายแมวทั้งหมด 21 ชีวิต อดีตแมวจรทั้งนั้นนะคะ ที่แม่วาได้ ช่วยเด็กๆเอาไว้ เดี๋ยวแม่วาจะทิ้งที่อยู่ แล้วก็ ID Line เบอร์โทรศัพท์นะคะ ท่านใดเมตตา แม่วาและเด็กๆยินดีน้อมรับนะคะ แล้วก็มีตอนนี้แม่วาได้ช่วยเด็กน้อยที่แม่เขาทิ้งนะคะ ท่านใดจะ อุปการะช่วยนม เด็กๆทั้ง3ชีวิต ก็แม่วาก็ยินดี เช่นเดิมค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กันเสมอมา ขอบพระคุณที่ทุกๆท่านช่วยรับชมโฆษณาของเด็กๆ ช่วยรับชมดูคลิป ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ คลิปนี้แม่วา ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่ช่วยกันรับชมคลิป ขอบพระคุณมากๆค่ะ